ซันนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้อง
อย่านะอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งแต่ง
นี่นี่เออน้ำมันจะเก่าก็เหลือ
คุณแม่ร้านนี้เลย
สำหรับบอกเป็นไข่ลำดวน
นี่คือแล้วสวัสดีค่
สารลอยแก้ว
อยากกินน้ำเย็นนะแม่แม่ๆบอกจะไข้ขึ้น
ะ
มวนมวนพี่น้องเลย
ก็ติ้มเบิร์ ก กระสิน
เมื่อหนึ่งพากันสมัครกัน
ไม่ใช่
สมัครกันอันนั้น
กะเพราหมูสับเหรอ
กระเพราบอกชีกเมื่อหนึ่งกระทะ
มาไอ้ข้าวหอมมาแล้วไอ้ข้าวหอม
แต่ยังกินเนาะจ้า
น้องข้าวหอมมาแล้วค่ะ
นางเอกใหม่นางเอกสาวประจำทีมงาน
เขาก็ร้านฉันอีกข้าวหอม
ถ้าเป็นลูกทุกคนเลยผมจะปองหกเหรอ
สิมาถามใจเขาเป็นคุณยายแล้ว
ปหกมหนึ่งเหรอค่ะก็เป็นคนนะ
เขาสิบสามปีแล้ว บองผู้ใดนั่งนี่
เธอเรียกได้ปีแรกคนบอก
แมนเลี้ยงเอามาสองตัวที่มันมีคูมันเด้
ตายบ่
มันตาย
ตัวเยี่ยมมุรุโกะ
มันตุเยบลบโกมันมันอ้วนอะไรมันฮอน
โดนเย่ตายเหรอ
ไม่มันร้อนแล้วมันอ้วนไง มันก็เลยตุย
เหลือแต่อีหอมเหรอ
ถ้าหมาไม่บัวหมาไม่ได้บัวพันธุ์กับจักปีห้าปีแล้วก็เข้าไป
แต่แต่พันยังวะอ้วนๆดอก
ชื่อว่าว่า
อ้วนๆนะชิบะอ้วนเนาะ
ชื่อว่าว่าแต่มันอ้วน
มันอ้วนชิบะมันอ้วน
กินบีรถมาหับแล้ว
หาไปหาไปเสริมจมูกวะแม่
เออ
พ่อแม่เสริมเลยได้แต่ซอก
บอเพจข้างใหม่
เฮ็ดข้างกับจมูกใหม่
โอ้ย หวาน
อุ้ย
เพราะว่าข้างเบี้ยวจมูกเบี้ยว
กูขากสัว
หลายเม็ดแล้วนะ
ข้างจักรยานเนาะ
พี่น้องคะฝากไว้ที่แซ่บก็ได้ค่ะคลิปนี้นะคะเด้อพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะแม่อามีประตูไม่ขอเลยขั้นหัวอีก
จะเปลี่ยนใหญ่ตลอด
ฉันอยากกินอันนี้
เด็กใหญ่ตลอดเกินเบอร์
เออ
อืม
เปลี่ยนใหญ่ตลอด จะได้กับไปยืน
กูไม่ได้
จะได้กับจะอัน
เอ้ยซอยแม่แล้วผลไปเห็นได้กินซอยแม่แล้วผลไป
กูไม่ได้เอาให้พอกูไม่ได้เอาแค่
แม่
ว่าสิลูกมาทายอันฉากกัน
ยอมพอ
จะได้จะได้อักกับไปยืนเดียวอยู่
ตอนตายอยู่ว่าเช้านี้ลูกบ่ได้มีอะไร
นั่นแห่มาแล้วนะแม่เด้อจะรับมือท่านบ่บ่เนี่ย
นอนและแม่
มึงจมูกอีกแค่จมูกอีกแค่ก็เริ่มเบี้ยวแล้ว
อันนี้แดนชายแถวหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะผมยาวเนี่ยคือแบบคือแบบพี่โป่ง
กินลูกกินอะไรกินให้เบิร์ดเบิร์ดอะไรถ้าไปเรียนวัด
ออกกล่องเลยนะส่องดังเลยเนี่ย
บัตรอยุใส่
ฮะ
บัตรอยุใส่
วัดอยู่โรงเรียนน่ะ
เออ เออน้องแคปนะคะพี่น้องค่ะแดนลิ้นแถวหน้าเด้อ่
กินในมื้อแรกจะพาไปกินหมูกระทะแซ บๆ
กินซีฟู้ด
ฝากติดตาม
ขอบคุณครูไก่นะคะ
เนาะ
ที่เลี้ยงหมูกระทะตอนเย็น
เออ
ไปใช้เบิร์ดอะไรดอก ไปสอบพากันไปสอบเพลง อยากยังก็ไม่ได้กินดอกมื้อแรง
เออ ทีมมูเจ้าอันบ่ยายแมน
เพลงอยุใส่
จะได้พากันสอบ
ทีมบีไงตอนนี้
มูเธอไม่ได้สอบเนาะมูฉันได้สอบเนาะ
เพลงอย่าง
ทีมยูมาบาลไง
มูรักสีดำ
เดี๋ยวว่าเถอะ
หืม
บ่ได้กินดอกมันต้อง
โอ้ยว่าแม่นดอกบอกไป
เอา
อิ่มมากับไปเถอะที่นั่ง
ละสุดไรละสัวเอากูนั่งก่อนกับไรกูติบันนี่
แม่แม่เจ้าก็กินข้าวสามจานแล้วเด้แม่เจ้าก็สิบลูกได้บ่
เออเห็นบ่
ลูกว่าได้ ลูกว่าได้อิ่มหลาย
เออ เบาได้แล้วสิล่ะอันเบาได้แล้ว
ก็กินว่างตีสามในก๋วยเตี๋ยวอยู่ยี่สิบจานพุ่นเนาะ
สาวลำดวนอาการดีขึ้นแล้ว
มานะ เออ เออ
บอบอเตยล่าเนาะใหญ่ทั้งหมดตื่นเนาะ
อย่าเสียงดัง
เออ มาเบาเลย
ใหญ่ทั้งหมดตื่นเนาะ
อย่าเสียงดัง
ตื่นตื่นลูกเขาเตยล่าแล้วเขาเตยล่าแล้ว
เนี่ย เนี่ย
โทรศัพท์ตก
ไปปลูก ใช้ปลูกอีแลมดัวเตยล่าไหมเออ กูไปปลูก
เก็บเก็บของเก็บของ
กูเลยว่ากูไปปลูกทำไมวะกูมาสิโอเคมันไม่ได้คือเตยล่าไหม
ก็เลย
ว่าได้ขึ้นเต้นบ่
ลุกงองแงงงแงง
ขาหมูเหรอ พี่ขาหมูเหรอ
แม่คือเปลี่ยนแห้ง
ฟิลเวอร์
แม่คือเปลี่ยนแห้งแต่แม่
ช็อตฟิลเวอร์
เออ
โอ้ยลูกคนอีเป็ด
ได้
อย่ามาเต็งอย่ามาเต็งอย่ามาเต็ง
หอมเออเมื่อกี้ยังหอมนะใส่
ใช่อยาก
ใส่กรอกเซเว่นจะกินน้ำมันมัน
ก็เลยบอกคอยมากเพราะว่า
มันบอกกี่ใส่ของที่ไม่คิดว่ามันหักยาย
เกิดไม่เกิดไม่เบียดมาหอนกึ่งฤดูกาลอยู่
ของฉันหักล่ะ
ฉันโยนถิ่มแล้ว
หอนกึ่งฤดูกาลอยู่พังเร็ว
คนฉันหักแล้วจ้ะหักเลย
โยนฉันโยนถิ่มแล้วฉันเกิดอีเจมมาใส่
สิเดกาตาสร้างมาตีเวกใส่ไว้ก่อน
ฉันโยนทิ้งเลยเก็บคืนมันใส่
เนี่ย
ส้นสูงมันหัก
ไม่ได้แล้ว รองเท้ามันใส่ไม่ได้แล้ว
เจ้าว่าว่าเจ้าฮักส่วนพื้นของข่อยมันเปิดออกแล้ว
หักเลยของฉันนะ
ถึกน้ำลาย
เพราะไอ้เบียดเหยียบมันสิละ
ส่วนส่วนไม่โยงคางอะไหมคางไม่โยงคางอะไหม
บอกมัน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 บ่หยุด มันหลวมแล้วมันบ่หยุด
พี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเกียรติคนแชร์ด้วยครับพี่น้องครับนี่กำลังกินรับประทานอาหารเช้าหลังจากอาบน้ำอาบเอยเสร็จนะพี่น้องครับ
กินยาคุม ไข่ดาวด้วย
พัดกระเพราทุกบาท
รถโซฟาแล้วก็ไปการบันแพงครับทำวัน
แม่มีสุกี้หรือเปล่า
ใจเย็นๆที่บอกแล้วบอกแล้วเจ้าที่เห็นประท่านเห็นบอกคอยบอกแล้ว
พอกินดอกยันไปเลยบ่ทัน
อยู่ดีนี่
ยังได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าอยู่
นอกจาก
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านพักนะพี่น้อง
แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาทแบบเลิศแห้ง
แบบเลิศแห้ง
บ่ว่านนี่
หับบ่ได้ดอกบ่มีสัญญาณ
เออ แล้วเปิดแล้วเปิดที่ฉันโลดไปร้านหมู่บ้านเปิดแต่เช้า ไปคาเฟ่อยู่เด้สิไปอยู่
อุ้ยหมวกทุกเกิดอะไรขึ้น
คาเฟ่ก็เลิศแก้วละสามสิบบาทนี่แหม่คาเฟ่แหม่
ไม่ใส่
ย่างตกไปจักหน่อยนี่
โอ้ยมันมีไฟ
ร้านเค้กปิดมีเค้กมีหยังพร้อมได้เฮ็ดบักดี
ไม่ว่า
ไก่บ่
เคแบบ
บ่ย่างตรงไปเลี้ยวขวาเขาเปิดแปดโมง
โอ้ยอีก
เป็นร้านแบบกาแฟสดเลยนะ ร้านคาเฟ่เลยนะ
เป็นไงเจอนางกวักเจอ
แม่นมีเค้กมีอะไร
เจอนางกวัก
เค้กแบบชิ้นละสามสิบบาทชิ้นบักใหญ่
เจอนางกวักคนเต็มลานมาเนี่ย เจอนางกวัก
นี่เลยแหกปาก
จะไม่แหกปากเออมาเนี่ยเต็มลานมาเนี่ยนางกวักสาวอ่ะนาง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 แม่ดีใครนะ
น้ำสลับ
ดื่มน้ำดำ
อุ้ยมันอะ
ได้แม่
เลือกป่ะนั่น
มันบ่หอมมัน
บรู้เรื่องเห็นหยังบรู้เรื่องซุ่มซ่ามพระแม่นางพันปีนั่น
อาบน้ำแล้วบ่เนี่ย
อาบละนอ
คือบ่ล้างหัว
คือบลบคิว
อุ้ย
เขียนไม่ตัวพี
แม่หน้าผากขึ้นไล่ผากแผล
เขียนไม่ตัวพีอย่าสมาหาทวงปานนันปานนี้สิบ่ยันคิดกะสิบ่คิดว่าฉันสิอายคนแน่
สลัดลอยเกี่ยวกินรอดดิ
แจ้งตำรวจจับเด้
เอาอีหลีคืออหย่าง
สลัดเป็นน้ำแข็งเปล่า
อีกอย่างกูยืนมากระตือน
หอมเออ
ใส่ชุดกับชุดเพชร
โอ้ย เราบ่ให้จับคันอยู่กับแม่หล่อนนั่นจำไว้
กูกัดเปลือกมัน
หล่อนหวงแม่ หล่อนฮักแม่เท่าชีวิต
ถึงว่าเมียอีหยัง
เวียจับก็ผอมลงมาจ้า
แม่
แม่กะเพรากุ้งเอาไข่ดาวน้ำเด้อ
แม่ขนาดโอ๊ตบุกปีด
บ่กินดอกกระเทยสั่งหลายโพด
ทุกเมนูมีไข่ดาวหมด จบ
ไว้อย่าขายบ่
บังคับให้กิน
อะคือได้กินใส่กล่อง คือบ่กินใส่จาน
เพราะใจแบบนี้
อุ้ยแรงนะไม่บาบาจะแรงเบอร์
คือกล้องแบบ
ก็สะดวกแบบนี้
เออก็จะแบบนี้
เผื่อกินไม่หมดจะได้ไปกินที่รถใช่ไหม เออ ก็ดีเนาะ
สัว
บอที่แรกว่าสิเอาไปกินรถนั่นล่ะ
สัวมันถ้วยละสามบาทวันนี้ไม่ให้กู
เกลก่อนเป็นนอน
ไม่ให้หน่อยเลยหมูเนี่ยสามตอนหนึ่ง
ปลาน้ำซุปกระดูกหมูเนาะ
อหย่าง
ไม่ได้ผิดครับคุณ
อย่ามาแต่ง
มึงตัวอีหากันแล้วว่าเนอะโมเมนต์เพื่อหาสาว
ไป
ยังเลย
หล่อนชอบ
โอ้ยอีห่านี่กระไร
นี่จะไปเรียนใหม่ก่อน
ในจะกระสร้างเถอะผมไม่ได้
แบรนด์ใหม่พี่
บ้านเกิงหุ่น
ฉันได้ไปกินซีฟู้ดบ่เนาะบัดแลงนี่
ไปหายังไงเกิงหุ่น
อย่ามาอยาก
ฉันเมาแหม ฉันเมาหัวกุ้งจากหลอดเลยกินซีฟู้ดยามใดนะ
อย่ามาอยากกับลูกผู้อื่น
ย่ายแต่ก็ไม่เอาย่ายหรอก
เมาแบบนอกเลยดิ
อย่ามาอยากกับผู้อื่น
นอนแบบ
สินอนห้องบ่เดี๋ยวเนี่ย
บอกไม่อยู่
วันนั้นห้องสิไปนอนใส่จ้า
นอนในสารคาม
นอนวัด
อุ้ยตายแล้ว
เธอกินอย่างเธอกินเนี่ย
ไปน้ำบ่
เขาสิไปนอนอยู่อันโรงรีสอร์ท
อุ้ยมีรีสอร์ทรีสอร์ทนอนเนาะ
มันห่อนเลยมันมีพัดลม
อ่ะเขาก็สิบ่เปิดลังเปิดหยังตากสุดตากหยังอยู่บ่เนาะหาเว้า
ไปจอดตามประทันอีกแล้ว
เออกระเทยก็สินอนหลับเนาะใช่สิฮอดงานใช่สิฮอดบ้านปะประมาณสามชั่วโมงอยู่ได้ขับรถก็ได้สองร้อยกว่าโลพู้นเนาะ
หมายถึงว่าไปเปิดห้องนอนมันที่ใจ
โอ้
เอาใส่เปิด
รับแขกเนาะ
เอาใส่เปิดเงินติดลบอยู่
แม่
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สมินเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.